สาพิธีเจริญชัยมงคลคาถาชื่อเขียนมาว่าแม่ทาสีใจปอ หอมโดยละตั้งลูกตั้งหลานพี่น้อยยิงใจละบ่เฮยย่อท้อ ช่วยกันละตึงแม่ตึงปอพอมียี่ห้อดี
แม่ทาสีใจป้อนะครับแม่ของท่าน
เจ้า เจ้า ก็มีคุณน้อยเป็นว่าแก้วมาลามีคุณจันแก้วมาลาเหมือนกันนะคุณบงกฎต้องจะเล่าไข่ปันคุณวันท่านนี้นะยังไม่ยังอีอันนี้แต่แล้วบัตัดสูญหายเปิดได้หอมปัดใจมาเหมือนกันแล้วนี่ จีมเปิ้นช่วยกันแต่แต่
ก็จากแม่ท่าสีใจปองให้มาแย่งมาพอมีนักก็เหมือนกันมีคุณปานีและคุณสั่งวานสร้างแง่ผลน้ำสกุลตั้นเจ้าคุณปานีทรัพย์จากคุณชัย ชัยอภัยบุญก็จะขอขอบคุณที่เป็นเจ้าภาพเก่า เครื่องไทยยาธามากู้เฝ้าเจ้าภาพเขาร่วมกันหลายคน ก็ขอขอบพระคุณนะพุทธคุณนะบันเจิดใจดีลำเลิศจะจัดงานจัดการนะเครื่องไทยจะทำยะทานพดคุณกับวิไลกู้ข้างแม่สีนวลนามสกุลสีโสภาลำดำลำดาเพราะรายการอะไรลำ
เจ้า ต้องห้ามเนาะ
ที
หมดหมดเลย
และน้อ
สา สาสากราบประนดน้อง
มาแล้วส้มตำอร่อยอร่อย
ไหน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 
ไปพุละ
เอาพูดละค่ะ ขอเป็นน้องดอกส้ม สิบนิ้วและโบภา ลงเส้นตัวไม้ วันนี้พี่น้องเมืองสัตว์น้อยและมูลลังสัตว์ทา ปากันตกแต่งนาตั้งกับป่าและกับเข้า บางห้องกัดเกียมเอาไป แถวบ้าน เอาไปเลี้ยงยายตั้งพระสงฆ์และองค์เจ้า จังชอดวงดีและปุยไฟน้องเน่าก็ขยากกินข้าว
โอ้โห
ยาม ตอน เอาอย่างเข้าบ่ ได้ยัง
จับขยากไปเดี๋ยวนะ
แหมหน่อยแหมน้อยหนึ่ง
ใครเมียงใครมากะล้างปากกะล้างคอเมานั่งฟังซอกลัวมาปออิ่ม
เฮ้ย
เสียงฟ้าเสียงฝนดังสนั่นก้องเสียงดังก้องอยู่เมืองบนสวรรค์ มันยังมาดังเจ้าเสียงคน มาดันโดนตึงวัน เฮ้ยกับเจ้าแม่กำมาเจ้าของโรงทานบริการบริจาค ชื่อเสียงของคนมันก็ดังไปไกลพี่น้องยิ่งใจแต่งจองแต่งฟัง เหมือนท่านพระอาจารย์ชื่อเสียงท่านดังใครเคารพมานบนอบ แต่ ฉลองอากาศตั้งจะอยู่ดีตีขางานวัดงานวาหลั่งไหลกันมาช่วย
รถฉลองกาตั้งของท่านพระปลัดนี่จะตุพรยังมากินข้าวตอนของวงวานพี่น้อง ก็ศรัทธาตั้งหลายชัยโยโหห้องคือพี่น้องสนุกสนานแล้วร่วมบุญที่ตาจิตจะได้สถิตว่าอยู่ดีสำราญพี่น้องศรัทธาต่างมากินมาตาเอาลูกเอาหลานมาพายมาโพด มีคณะสงฆ์แล้วคณะศรัทธาอยู่ดีตีขาบุญมีผีโพดตั้งนี้ก็ขอให้มีโยกได้